ดีครับ ตอนนี้ก็ฝึกงานอยู่ที่โรงแรมNovotel นะครับศรีราชา and Koh Si Chang มารีนาเบย์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่าในหนึ่งวันอ่ะผมทำอะไรบ้าง แล้วก็ผมใช้ชีวิตที่โรงแรมนี้ยังไงนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ